ตัวนี้จะเป็นไมค์ไร้สาย K35pro ไมค์ตัวนี้รองรับมือถือ แท็บเล็ต กล้องต่างๆ ที่มีรูแจ็ค สามจุดห้า ในกล่องจะมีคู่มือ มีสายชาร์จ หัว ยู เอส บี to Type C ตัวรับสัญญาณ และก็ตัวไมค์มาให้ วิธีการใช้งานให้เรากดปุ่มเปิดการทำงานของตัวรับสัญญาณและตัวไมค์ ไฟของตัวรับสัญญาณจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน ส่วนไฟของตัวไมค์จะขึ้นเป็นสีเขียว จากนั้นให้เรานำตัวรับสัญญาณไปเสียบที่ช่องเสียบหูฟังของตัวมือถือ แท็บเล็ต หรือกล้อง เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานตัวไมค์ K35pro ได้แล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ไกลถึง ยี่สิบ เมตร สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาไมค์ไร้สายสำหรับถ่ายคอนเทนต์ แนะนำลองใช้ไมค์ตัวนี้เลยนะครับ